สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆคน จากบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์เจ้าเก่าคนเดิมนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดไทย อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี มาเดินหาซื้อ ของกินซะหน่อย พวกผักผลไม้พวกอะไรเห็นเขาว่าเป็นตลาด ขายผลไม้ที่ใหญ่ที่สุด เดี๋ยวลองไปดูเลย ไปดูกัน มาเป็นครั้งแรกยังไม่เคยมาเลย บรรยากาศช่วงเช้าๆที่ตลาดไทย เดินดูซะหน่อย
ดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วฝากกดติดตามช่อง YouTube ของผมให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอแบบนี้อีก เดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศ ภายในตลาดไทยอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ต่อเลยครับ เดินดูผลไม้ต่างๆ ที่ตลาดไทรังสิตอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ตอนนี้ยังเช้าอยู่คนก็เยอะเลยยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นเงาะ ตลาดไทรังสิตเป็นตลาด ขายผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดใน ประเทศไทยเลยครับ ได้ยินเขาว่าเป็นตลาด ที่ใหญ่ที่สุด ในเมืองไทย เพราะว่า จะมีพื้นที่เยอะ คนที่เป็นพ่อค้า เขาจะมาแบบ ซื้อของที่นี่แล้วเราจะเอาไปขายต่อ ซื้อผลไม้ เขาจะซื้อเป็นเข่งเลยที่นี่ เขาไม่ได้ซื้อแบบเป็นลูกสองลูก ผมมาเดินดูเฉยๆนะครับแต่ไม่ได้ซื้อ เพราะว่าผมเป็นแค่คนธรรมดา ไม่ได้เป็นพ่อค้าขายผลไม้อะไรทั้งอะไร มาเดินดู บรรยากาศ ภายในตลาดไทยเดินดูผลไม้ต่างๆมาเป็นครั้งแรกยังไม่เคยมาเลย ฝั่งนี้จะเป็นแอปเปิล เป็นสาลี่ก็มี ผลไม้จากเมืองนอกก็มีจากเมืองไทยก็มีครับเอามาวางขาย เขาจะขายเป็นเข่ง เป็นศูนย์ขายศูนย์ เป็นคล้ายๆกับ ศูนย์ค้าส่ง ผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ค้าส่งค้าปลีก
ใครที่จะค้าขายผลไม้ต้องมารับซื้อที่นี่แล้วก็เอาไปขายต่อ เขาจะซื้อแบบ เป็นเข่งที่นี่ ซื้อทีละมากๆแล้วเอาไปขายต่อ เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศ เอาให้ทั่วเลย ที่ตลาดไทรังสิต ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่คนยังไม่เยอะเท่าไหร่ จะมีผลไม้มาขายตามฤดูกาลเยอะมากเลย แล้วแต่ฤดู ตามฤดูงานตามฤดูกาลของมัน ถ้าเป็นช่วงเงาะพวก ช่วงเงาะช่วงทุเรียนก็จะมีทุเรียนอะไรมาขาย ถ้าเป็นช่วง แล้วแต่ช่วงของมัน เป็นตลาดค้าขายผลไม้ ที่ใหญ่ที่สุด มาเดินที่นี่จนเหนื่อยเลยล่ะ จะเป็นล็อกเป็นล็อกจะเป็นโซนโซนให้เราเดิน มีพื้นที่แบบ ใหญ่มากๆเลย จะเป็นโกดังเลยล่ะ ขายผลไม้ต่างๆตามฤดูกาล ใครที่อยากมาซื้อผลไม้เอาไปขายต่อ ต้องมาที่นี่ครับ ตลาดไทรังสิต มีทั้งผลไม้จากเมืองไทยผลไม้จากเมืองนอก ตอนนี้ยังเช้าอยู่ คนก็เลยยังไม่เยอะเท่าไหร่ ฝั่งนี้จะเป็นทุเรียน โลละ80โลละ100ก็มี โลละ120ก็มี มีหลายราคาให้เลือก อันนี้โลละเท่าไหร่นะ โลละ90โลละ100ก็มี ทุเรียน โลละ90อันนี้ฝั่งนี้จะเป็น เงาะ เป็นเงาะเป็นมังคุด จะมีเป็นโกดังเลย ฝั่งนี้ ร้านนี้เขาจะขายเป็น ขายทุเรียนเป็นแพ็คเป็นแพ็คตัวนี้ ผมก็เลยซื้อร้านนี้ซะหน่อย ถูกมากเลยแพ็คละ80 บาทร้านนี้ ตอนนี้ผมก็เลือกซื้อทุเรียนไปแล้ว ปกติเขาจะขายเป็นเข่งแต่ มีร้านนี้ร้านเดียว ที่ขายแบบเป็น คล้ายๆกับเป็นอะไรครับเป็นกล่อง เป็นแพ็ค ขายเป็นแพ็ค ตอนนี้ผมก็ได้ทุเรียนมาแล้ว เดินดูผลไม้ต่อ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุเรียน ทุเรียนช่วงนี้มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มันเริ่มจะหมดแล้ว นี่หมอนทองโลละ120 บาท อันนี้โลละ90ชะนีทุเรียนพันชะนีโลละ90ฝั่งนี้จะขายเป็นแพ็ค คลิปวิดีโอใกล้จบแล้วนะครับดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วฝากกดติดตามช่อง บ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์ช่อง YouTube ของผมให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม จากบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตะลอนทัวร์ เจ้าเก่าคนเดิม คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม